พระพุทธรูปมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ ลานพระพุทธรูปมีแต่องค์สวยๆ นี่ครับ หลายคักครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ครับ ลานพระพุทธรูปแล้วครับ กว้างใหญ่มากครับ ผู้ใดมักองค์ใดก็มาเด้อครับ อันนี้สวยงามครับ อยู่วัดไผ่โรงงัวครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ครับ มีแต่องค์สวยๆ นี่ครับ สวยงามอีหลีครับ พุ้นนะครับ องค์พระยืนก็มีนะครับ พุ้นนะ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ ผมเอาความสวยงามให้พี่น้องเบิ่ง ชมไปกับผมนะครับ ที่นี่คือวัดไผ่โรงงัวนะครับ เอาให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันนี่ครับ เบิ่งความสวยงามนะครับ งามบ่ครับพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยมาก็ตามผมมา ผมพาพี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับ นี่คือองค์พระพุทธรูปแล้วครับ หลายคัก วัดไผ่โรงงัวครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ชมบรรยากาศนำกันไปกับผม สวยๆ งามๆ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาสก็เข้ามากราบไหว้ทำบุญเด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ สวยงาม งามบ่ครับ ท่องเที่ยวไปกับผม ทำบุญไปนำกันนี่ครับ เห็นบ่ครับ รายรอบด้วยองค์พระพุทธรูปนะครับ ครับ หลายครับ สวยงาม นี่ครับ มีหลายด้าน นี่ครับ ทั้งพี้ก็มีครับ องค์ใหญ่ครับ ผมเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน สวยๆ งามๆ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเบิ่งไปจนทั่วละครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชมนำกัน สวยงามบ่ครับ สวยจริงๆ ขอบคุณนะครับ หลายแฮง เดี๋ยวผมมาให้พี่น้องเบิ่งอีก สวยงามมากครับ มีหลายจุดนะครับ นี่องค์ใหญ่ พุ้นนะครับ ใหญ่คักครับ ย่างเที่ยวเบิดมื้อก็บ่เบิด พื้นที่กว้างใหญ่ ผมเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ หลายคักครับ พื้นที่กว้างหลายจุด พุ้นครับ เจดีย์พุทธคยาก็มีครับ ทั้งพุ้นครับ พุ้น เห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้องค์พระพุทธรูปใหญ่ครับ ขอบคุณที่รับชมเด้อครับ